แม่แตงโมทำเอาคนบันเทิงเครื่องติด โพสต์รัวๆหลังดูรายการจบ ทำเอาโลกออนไลน์ร้อนระอุอีกครั้งหลังคุณแม่ของแตงโมนิดา พูดประเด็นร้อนอย่างเรื่องเงินเยียวยาและไฮโซปอในรายการโหนกระแส ทำเอาคนบันเทิงคนดังออกมาโพสต์แซบหลังฟังคำตอบของคุณแม่ โดยคนบันเทิงต่างออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม งานนี้ฝั่งคนบันเทิงอย่างอ่านภูวนาถก็ออกมาโพสต์ผ่านเคลื่อนไหวอินสตาแกรมโดยเขียนข้อความเอาไว้ว่าเพื่อนตายแล้วเงินหายลูกตายต้องได้เงิน แตงโมต้องไม่ตายฟรี พร้อมกับแคปชั่นว่า ผมว่าเราแยกย้ายกันไปทำมาหากินเถอะ น้ำมันแพงไข่ไก่ขึ้นราคาแล้วนะรู้ยัง สติความคิดล้นประเทศ เมื่อประเทศไทยกลายเป็นชาติรุมขนาดใหญ่ ส่วนดีเจต้นหอมก็โพสต์ว่าจบที่ 30 ล้าน พร้อมแคปชั่นว่ามาแล้วแม่จ๋าเงินหนาๆที่แม่อยากได้ จ่าย 30 ล้านคนจริงใจไปแล้ว เพื่อนๆอดตาหลับขับตานอนลุยทุกอย่างได้จ่ายแม่แค่ 50% กินอาหารเม็ดกันดีกว่าแล้วแยกย้ายกันไปพักผ่อน พอแล้วจะ move on และจังหวะที่เพื่อนๆพูดว่าจะถอนตัวแม่ก็ตอบว่าดีช็อตใจดำแห่งปีและทางด้านสุนารีราชสีมาก็ออกมาโพสต์ข้อความในห้วงเวลาใกล้เคียงกันโดยมีข้อความว่าคณะเกศทิพย์ขอเสนอละครเรื่องเงินปากผีพร้อมกับแคปชั่นว่าอยู่ๆก็นึกถึงละครวิทยุเงินปากผีเคยฟังตอนเด็กชอบตอนวิญญาณอาฆาต โดยแพทณปภาก็ได้โพสต์รูปตัวเองและพร้อมแคปชั่นว่าหลังจากดูรายการโหนกระแสจบ โดยสาวเปิ้ลปันวาดก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่ว่าตอนนี้โมได้อยู่กับพ่อโสแล้วนะโมน่าจะมีความสุขที่สุดโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปความหมายของคำว่าแม่คืออะไร ส่วนทางด้านอ๋อมสกาวใจก็โพสต์ว่าโลกคือละครตัวร้ายชื่อเงินตราบางทีคนดูก็คือหมาและทางด้านพิงกี้สาวิกาก็โพสต์ว่าสงสารแอนนาจับใจและโฟกัสจิรกุลโพสต์ว่าเพิ่งดูละครจบละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นแม่เมื่อพร้อมเพราะลูกแม่เลือกเกิดไม่ได้ขอบคุณค่ะดูละครจากทองเนื้อก้าวมาจริงๆนะ